สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพ็ญมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องคือเก่านะคะ ของวันที่ 23 ธันวาคม 2567 นะคะ FC คลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องมาสรุปเอาแนวทางนะคะ ฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกเนาะ ของแปดสำนักไปพร้อมๆ กันนะคะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางเนาะ ของอาจารย์ใด ของเซียนใด ของสำนักใด ก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์ลงใต้คลิปเนาะ เพื่อให้กำลังใจทุกๆ อาจารย์ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เนาะ แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยของแต่ละอาจารย์เมื่อวานนี้กันก่อนว่ามีสำนักใดเข้าแด่บ่เข้าแด่นะคะ FC ก็มาเบิ่งนำกันนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ผลฮานอยพิเศษบนออก 817 ล่างออก 99 ส่วนฮานอยปกติบนออก 418 แล้วก็ล่างออก 23 ส่วนฮานอย VIP บนออก 704 ล่างออก 36 นั่นเองค่ะ มาเบิ่งค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ ของสุดใจพารวยค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 7 เม็ดเดียวนะคะ 7 มาค่ะเนาะ วิ่งรูด 7 มา 1 ฮานอยก็คือฮานอยพิเศษนั่นเองเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ FC เมื่อวานนี้เนาะ ส่วนของพ่อเกรียงวิ่งรูดมาเด่น 0 1 2 นะคะ 0 ก็มา 1 ก็มา 2 ก็มาค่ะ จับคู่เข้า 1 ฮานอยชุดเน้นนะคะ ก็คือ 17 บนของนอยพิเศษตรงๆ นะคะ FC เนาะ 17 พัดไป 19 เนาะ 17 แล้วก็ 18 สิก็จะเข้าบนล่าง จะเข้าสองฮานอยอยู่เนาะ ส่วนของแม่ลิ้ววิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 5 มาที่ 4 นะคะ จับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ บ่มี 04 ค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้วิ่งรูด 9 กับ 5 9 มา 1 ฮานอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ เมื่อวานนี้เนาะเพิ่นให้เบิ้ล 44 00 55 เลขออก 99 นะคะ เนาะ รูดเบิ้ลไปก็ได้เงินเนาะเมื่อวานนี้ ส่วนของแอดอ้อยพารวย วิ่งรูดมาเด่น 2 รอง 3 นะคะ ชุดวินนะคะ FC มา 3 ตัว ชุดวินเด้อ มา 3 ฮานอยเลยเนาะ แต่ว่าจับคู่เข้า 1 ฮานอยนะคะ จับคู่เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยก็คือ 32 หรือว่า 23 ล่างของนอยปกติเนาะ ส่วนชุดวินนี่ค่ะ 18 มาด้วยกัน 04 มาด้วยกันนะคะ ถ้าผู้ใดจับ 3 ตัวก็จะได้ 418 นะคะ FC เนาะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคเนาะ เมื่อวานนี้วิ่งรูด 1 กับ 2 ก็มาทั้ง 2 ตัว จับคู่เข้าที่ 18 เมื่อวานเมื่อก่อนก็เข้าตรงนี้นะคะ FC เนาะ 26 งวดเมื่อวานนี้ก็เข้าต่ออันบอลเดียวกันนะคะ FC 18 เนาะ ส่วนเลขวินก็มาด้วยกันก็คือ 17 นะคะ ก็ถ้าผู้ใดจับวินก็จะได้ 2 ฮานอยเนาะ ส่วนตาปากน้ำโพ 9 กับ 2 มาทั้ง 2 ตัว จับคู่เข้าที่ 99 นอยพิเศษเหมือนกันนะคะ FC ส่วนฮานอยแยก เขาฝากมาวิ่งรูดเข้า 2 ฮานอยเนาะ จับคู่ นี่ค่ะ ปกติถ้าผู้ใดตัดเลนก็จะได้ 2 3 นะคะ FC 2 กับ 3 มาด้วยกันเนาะ เข้า 1 ฮานอยนะคะ จับคู่ ส่วนตาปากน้ำโพวิ่งรูดมา 1 ฮานอย จับคู่บ่เข้านะคะ อ่ะ เฮาได้ผลงานฮานอยกันแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ มาเอาตัวเลขของวันที่ 23 มื้อนี้กันต่อเลยค่ะ เจ้าแรกวันนี้แอดอ้อยพารวยวิ่งรูดบนล่างค่ะ ให้มาเด่น 1 รอง 4 นะคะ เด่น 1 รอง 4 เลขวินมี 2 1 4 8 7 3 จับคู่ 1 2 1 3 1 7 1 8 4 1 4 2 4 3 และ 4 7 เน้นให้ 5 คู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 1 2 1 3 1 8 4 1 และ 47 ส่วนชุด 3 ตัวบน 0 1 2 แล้วก็ 4 2 8 8 4 2 นะคะ FC แล้วก็มี 8 4 7 1 8 4 เนาะ ทั้งหมดมี 4 คู่นะคะ ชุด 3 ตัวบนค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของแอดอ้อยพารวยก็ทำผลงาน จับคู่เข้าชุดเน้นนะคะ นอยปกติ 1 ฮานอย และเลขวินมาด้วยกันทั้ง 2 ฮานอยนะคะ ถ้าผู้ใดจับเล่นเป็นก็จะได้ 3 ตัวโต๊ดนะ เลขแอดอ้อยพารวยจะ เลขชุดวินจะชอบเข้า 3 ตัวโต๊ดนะคะ FC ให้พิจารณากันเอานะคะ ส่วนวันนี้เด่น 1 รอง 4 นะคะ วิ่งรูดเลขวินมี 2 1 4 8 7 3 จับคู่ 1 2 1 3 1 7 1 8 4 1 4 2 4 3 และ 47 เน้น 1 2 1 3 1 8 4 1 และ 47 ชุด 3 ตัวบน 012 842 847 และ 184 ค่ะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวย วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 9 กับ 1 เนาะ จับคู่ชุดเน้น 91 90 98 96 และ 78 ชุดรอง 21 41 61 และ 51 นะคะ ของแม่ลิ้วค่ะ ส่วนเมื่อวานของแม่ให้วิ่งรูด 4 กับ 5 นะคะ 4 มา 1 ฮานอยเนาะ มาฮานอย VIP แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนวันนี้ให้วิ่งรูดที่ 9 กับ 1 นะคะ ชุดเน้น 91 90 98 96 และ 78 ชุดรอง 21 41 61 และ 51 นะคะ อ่ะ มาแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมวันนี้เนาะ แม่หลิวพารวย และแอดอ้อยพารวยค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ FC ไปต่อนะคะ มาค่ะ เฮามาต่อที่ฮานอยรวมอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างเนาะ อาจารย์ต้อยนำโชคให้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 0 จับคู่ 4 คู่กลับให้ด้วยก็คือ 40 04 94 49 93 39 51 15 ส่วนเลขวินเนาะ ส่วนเลขวินวันนี้มี 9 0 1 3 4 นะคะ เมื่อวานนี้อาจารย์ก็ทำผลงานออกมาได้ชุดเน้น 1 ฮานอยนะคะ วันก่อนก็เข้าจุดเดียวกันเลยเนาะ ตรงเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็เลขวินมา 2 ฮานอยนะคะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 9 กับ 0 จับคู่ชุดเน้น 4 คู่กลับให้ด้วย 40 04 94 49 93 39 และ 51 15 ส่วนเลขวินมี 90134 นะคะ FC อ่ะ เฮามาต่อของอาจารย์ไสวค่ะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างให้ 8 กับ 5 นะคะ อาจารย์ให้มาจับคู่ 8 08 18 38 58 และ 48 05 15 35 45 และ 95 นะคะ ส่วนตัวกัน 82 89 เลขชอบส่วนตัวค่ะ ก็คือ 8 กับ 1 ค่ะ วันนี้เนาะ 8 กับ 1 ค่ะ ผู้ใดมักสายวิ่งสายรูดกะตามอาจารย์ มักกะตามเนาะ บ่มักกะผ่านได้ ทุกตัวเลขที่ให้มาให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ส่วนเมื่อวานของอาจารย์ไสวเขาบ่ นี่ค่ะ ให้มาวิ่งรูด 9 กับ 5 9 มาอยู่เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนวันนี้วิ่งรูด 8 กับ 5 จับคู่ 08 18 38 58 48 05 15 35 45 95 ตัวกัน 82 89 และเลขชอบส่วนตัวก็คือ 8 กับ 1 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเลยจ้า โอเคนะคะ ได้แล้วก็ไปต่อค่ะ ของพ่อเกรียงฮานอยรวมวันนี้พ่อให้วิ่งรูดเด่นมา 7 8 9 เนาะค่ะ ชุดเน้น 2 ตัวมี 87 80 81 แล้วก็ 97 98 92 ชุดรอง 70 72 และ 74 ค่ะ ส่วนเมื่อวานพ่อทำผลงานออกมาได้จับคู่เข้าชุดเน้น 17 ตรงๆ บนของนอยพิเศษนะคะ และวิ่งรูดมาทั้ง 3 ตัวเลยเนาะ 0 1 2 มาหมดเลยค่ะเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งรูด 7 8 9 เนาะ ก็จะจับชุดเน้นให้ที่ 87 80 81 97 98 92 ชุดรอง 70 72 และ 74 นั่นเองค่ะเนาะ อ่ะ เอาไปต่อค่ะ สุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 9 เม็ดเดียว จับคู่ 93 90 98 50 57 และ 74 นะคะ ส่วนเมื่อวานวิ่งรูดเข้านะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า วันนี้วิ่งรูดมา 9 ตัวเดียว จับคู่ 93 90 98 50 57 และ 74 นะคะ FC อ่ะ สุดใจพารวยและพ่อเกรียงเนาะ FC ลองจับคู่ใส่เอาค่ะ นี่จับคู่ใส่ของพ่อเกรียงแล้วก็ จะได้ 97 98 นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ FC นี่ค่ะ แล้วก็ 99 บ่มีเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปต่อของไผต่อไป ของไผเนาะ ของตาปากน้ำโพเนาะ ฮานอยรวมวันนี้ตาให้วิ่งรูดที่ 4 กับ 7 นะคะ FC จับคู่ 41 44 45 48 71 75 77 และ 78 นะคะ ของตาค่ะวันนี้ฮานอยรวมเนาะ ส่วนเมื่อวานตาทำผลงานจับคู่เข้าหนึ่งฮานอย ก็คือฮานอยพิเศษนะคะ ล่าง 99 เนาะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้ง 9 และ 2 เนาะ มาทั้งสองตัวเลย ส่วนวันนี้วิ่งรูดที่ 4 กับ 7 จับคู่ที่ 41 44 45 48 นะคะ 71 75 77 และ 78 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อ ฮานอยรวมตา หลังจากนี้เนาะ แม่เพ็ญก็จะให้ FC ทั้งช่องมาตามเอาฮานอยแยกของตาปากน้ำโพและเขาฝากมากันต่อเลย ไปต่อนะคะ FC อ่ะ มาต่อที่ฮานอยแยกของเขาฝากมา วันนี้วิ่งรูดบนล่างนอยพิเศษให้มา 9 กับ 0 จับคู่ที่ 94 95 04 05 ชุด 3 ตัวบน 905 และ 094 ส่วนฮานอยปกติให้วิ่งรูด 9 กับ 0 เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจับคู่ 96 97 06 07 ชุด 3 ตัวบน 907 แล้วก็ 096 เนาะ ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 4 กับ 5 จับคู่ 48 49 58 59 ชุด 3 ตัวบน 459 และก็ 548 นั่นเองค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ของเขาฝากมาทำผลงานวิ่งรูดเข้า 2 ฮานอยนะคะ แต่ว่าจับคู่เข้า 1 ฮานอย จ้า ผู้ใดตัดเล่นได้อยู่เด้อเนาะ 2 กับ 3 มาด้วยกันเนาะ ฮานอยปกติ จับคู่ก็มีอยู่นะคะ FC เนาะ วันนี้ก็ได้ไปแล้วของตา ของเขาฝากมา เข้ามาต่อฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันเลย วันนี้ตาปากน้ำโพให้มาฮานอยแยกวิ่งรูดบนล่างนอยพิเศษให้ 1 กับ 4 นะคะ จับคู่ 14 17 44 47 ชุด 3 ตัวบน 147 และ 414 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 1 กับ 4 จับคู่ 18 11 48 41 ชุด 3 ตัวบน 141 และ 418 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 5 กับ 8 จับคู่ที่ 54 57 84 87 ชุด 3 ตัวบน 587 และ 854 นะคะ วันนี้สำหรับแนวทางฮานอยเนาะ ได้ครบจบทุกสำนักทุกอาจารย์เลยเนาะวันนี้ ส่วนเมื่อวานนี้ตาทำผลงานวิ่งรูดเข้า 1 ฮานอยเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า มื้อนี้แก้มือใหม่นะคะ มาแคปหน้าจอกันเลยค่ะ วันนี้แม่เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทั้งแนวทางลาวพัฒนาและฮานอยวันนี้เด้อเนาะ ขอให้แตกบนแตกล่างแตก 3 ตัวตรงๆ ค่ะวันนี้ค่ะ ทุกคนมีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพ็ญจะมาสรุปเอาลาวพัฒนาของทุกๆ สำนักที่ยังบ่ได้ลงคลิปให้ FC ทางช่องนะคะ ยังหลายสำนักอยู่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆ คลิปด้วยเนาะ บ่ว่าจะเว้าผิดเว้าถูกกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ